สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ คันนี้ค่ะหล่อมากๆเลยค่ะสำหรับเจ้า XLS สี่ ประตูนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สองพัน ซีซี ค่ะ ให้แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เจ้ารุ่น XLS สี่ ประตูคันนี้ราคาเพียงแค่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ พร้อมออปชันที่ จัดเต็มมากๆเลยนะคะ คันนี้สีดำ Black Edition นะคะ พร้อมแต่งจัดทรงนะคะ สไตล์มาเฟียนะคะ ใส่ชุดหน้า Victor นะคะ พร้อมใส่แม็กยางขอบ ยี่สิบ นะคะ คันนี้ยกให้ด้วยนะคะ พร้อมใส่ปีกนกให้ด้วยนะคะ หล่อลงตัวสไตล์มาเฟียแบบนี้ใครชอบทักเข้ามาได้ค่ะอ่ะ คันนี้ใส่อะไรเข้าไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดเลยนะคะ ด้านบนของฝากระโปรงรถค่ะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สัญลักษณ์นะคะไรโน่นั่นเองค่ะ สีดำเงาแต่สีดำดำด้านนะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ ทรง Victor ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> Victor ทรงแรนดอนนะคะ จะสับสนนิดนึงอ่ะทรงแรนดอนนะคะ มีไฟมีไร้แสงสีขาวแบบนี้ สาม จุดค่ะ แล้วก็ตัวกระจังเป็นสีดำเงานะคะ พร้อมตัวอักษรฟอร์ดนะคะ สีดำเงาทำแถบสีแดงและสีน้ำเงินนะคะอ่ะสัญลักษณ์ของกระจังแรนดอนนะคะ เป็นไฟตรงนี้นะคะ ไฟหน้าของเจ้า XLS ค่ะ เป็นไฟแบบไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ เสริมไฟหน้าด้วยครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ แล้วก็ด้านล่างเป็นชุดกันชนหน้าของเจ้า Victor นั่นเองค่ะทำสีดำเงานะคะ ตัดสีแกรไฟต์แบบนี้นั่นเองนะคะอ่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างค่ะเป็นซุ้มล้อนะคะ ของเซต Victor นะคะ สีดำด้านค่ะ แล้วก็คันนี้ค่ะ อัปเกรดแม็กยางใหม่นะคะ แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ลายก้านนะคะ สีดำนะคะ พร้อมคลิปสีเงินแบบนี้นะคะ ออฟเซ็ตอยู่ที่ลบสิบแปดนะคะ มายะมาพร้อมกับยางออฟโรดนะคะ ยาง all terrain นั่นเองค่ะ ซีรีส์ของเจ้ายางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ คันนี้นะคะ ยกสองพร้อมใส่ปีกนกปรับองศาให้ด้วยนะคะอ่ะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ แล้วก็มีเบ้ากันรอยสีดำด้านนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ มีราวหลังคาสีดำด้านนะคะ ข้อฝาถังน้ำมันสีดำด้านนะคะ แล้วก็สติกเกอร์คำว่า Ranger ค่ะ ด้านท้ายนะคะ เป็นบาร์เหล็กของ Outlander ค่ะ ทรงสปอร์ตนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม และไฟสปอตไลท์ค่ะ อัปเกรดไฟท้ายใหม่เป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะคะ เสริมไฟท้ายด้วยข้อไฟท้ายสีดำด้านค่ะ ข้อฝาท้ายสีดำด้านพร้อมทำตัวอักษรฟอร์ดสีดำเงาค่ะ อะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ อยู่ด้านล่างค่ะ อ่ะ คันนี้นะคะ แต่งสไตล์มาเฟียนะคะ ดำดุโหดนะคะ อยากได้ทักมาค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง สี่ ศูนย์ หก สาม หก นะคะ พร้อมแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ทักสอบถามได้เลยนะคะ ยุ้ยพร้อมมอบโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของยุ้ยทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ยุ้ยลาไปก่อน คลิปหน้าเป็นรุ่นไหนติดตามได้ที่ช่องของยุ้ยได้เลยนะคะ รับรองรถหล่อมีให้ทุกคนได้ดูเพียบเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย